ยอมไม่ถูก
ผมว่าเอาได้อยู่
<laughs>
ผิดจากเดิม
ก็เหยียบมาเหยียบมันมาเลย
ตามเท้าเลยนะ
คันเร่งเบาขึ้นนะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองยูเทิร์นแล้วปกติรถอะพวกถ้ายังไม่ทำ remap อะเวลายูเทิร์นครับพี่มันจะต้องบางทีออกไม่ได้นะมันรถจะ ต่างทรงจะสวนแล้วอะมันไม่ไปไง
อืม
ไอเหตุผลคนที่มา remap ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของหนึ่งการออกตัวที่มันอืดนะครับไอสองคือเรื่องของบางทีจะเร่งแซงอะมัน
นั่นแหละ
หน่วง
มันตอบสนอง
ช้า
ไม่ค่อย
แต่เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปขับทางไกลพี่ใช้รถอะมันจะขับสะดวกขึ้นเลยพี่ ลงเซิงเร่งแซงเนี่ยมันมาเลยพี่
ว่ารอบ ใช้ได้เลยอะรอบมันลุ่ง มันต่อเนื่องอ่ะมันต่อเนื่องเนื่องเนื่องไปเลยอ่ะ
มาเลยนะ มันไม่หน่วงแล้วมันจะขับขี่ smooth มากขึ้นครับ
อืม นี่แหละด้วยเหตุนี้แหละผมถึงตัดสินใจมา
พี่คิดว่ามันโอเคไหมเรา
ก็โอเคนะ
ก็ถือว่าพอใจในผลงานที่ผมให้ไปนะเพราะงานผมเนี่ยผมประกันความพึงพอใจพี่เพราะว่าเราก็อยากให้ลูกค้าใช้ด้วยความ
อืมใช่ใช่
เสียตังค์แล้วมันต้องคุ้มค่านะเนี่ย
ปุ๊บมันจะอืดไปก่อน นี่มันปุ๊บคือมันมาไง
อันนี้มาเลยเนาะ
เออ
สบายนะ ขับขี่สนุกเพลิดเพลินเหมือนเดิมครับพี่
ใช่เพราะว่าถ้ามันต่อเนื่องอ่ะมันจะขับขี่สบายแล้วมันก็สนุก
<laughs> ครับ ไม่เหนื่อย
เออมันไม่เก๊กอ่ะเวลาจะแซงก็มันไม่เก๊กมันเหมือนแรงมารอแล้วไง
ใช่ ไม่ต้องลุ้นนะ
เออมันไม่ต้องเรียกอ่ะ
มันคือมันมาตามเท้าเลยไง คือเราไม่ต้องไปลุ้นว่าเฮ้ยมัน จะมาอะไรนะ
อ่ากดมา
มีสั่งลุกมาเลยนะ
ใช่มันชอบตรงนี้แหละ
ปกติแล้วรุ่นนี้ไม่เป็นงี้พี่ผมขับมานะรุ่นพี่เนี่ยโอเคเลยล่ะ
ใช่ ได้ได้ คุ้มค่ากับการเสียตังค์
ตอนนี้เราก็มาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ ไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับพี่ที่มาใช้บริการกับทางเรา ขอบคุณครับ
ครับผมครับ